มาหรือยังไม่รู้เอกสารจาก ทนาย บ้านเลขที่ 29อ๋อ น่าจะมาแล้ว มาแล้วจ้า รอมาหลายวันแล้ว เอกสารที่ว่าเอาไป ให้ลูกชายเซ็นแล้วก็มายื่นทนายแล้วก็ เอกสารเงินกู้เงินลูก <laughs> เพิ่งได้รับคืนเนี่ย บางคนบอกว่าทำไมต้องทำเอกสาร จริงๆแล้วไม่ทำก็ได้ แต่มันจะมีผลตอนไหนถ้าเกิดว่า เงินที่เรายืมลูกมาเรายังไม่ได้คืนเกิดเราตายก่อนนะ ใช่ไหมล่ะ เกิดเราตายก่อน ลูกเราจะได้เงินคืนไหม มันก็จะได้แหละแต่ว่ามันต้องหารทุกคนไง แต่ที่เราไปทำไว้เพราะว่า เงินเนี้ยมันเป็นเงินของเรา เราต้องการเก็บไว้ให้ลูกเราอะเราไม่ต้องการไปแบ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะมันเป็นเงินส่วนตัว ป้าแกะกระเทียมไปด้วยนะเนี่ย คำว่าเงินส่วนตัวก็คือ เงินที่เรา มีก่อนที่เราจะแต่งงานอะ เงินเราเองอะ ก็ ตัดสินใจว่า ทำให้ทนายทำ คือเราไม่อยากเอามาใช้ เราก็เลยต้องทำเรื่องว่าเรายืมเงินลูก ถ้าเกิดเรามาใช้มันก็จะหมดถ้ามันหมดมันก็หมดไปเลยใช่ไหม ไอ้ที่เราจะแบ่งไว้ให้ลูกเรามันก็ไม่ได้ไง เราต้องการเก็บตรงนี้ไว้ให้ลูกไงก็เลยต้องทำเป็นลักษณะการยืม ถ้าเรา เสียชีวิตลงหรือว่าขายทรัพย์สินที่เรามีเงินส่วนนี้ก็คือต้องแบ่งให้ลูกเราก่อน แล้วค่อยมาแบ่งส่วนต่างที่เหลือให้กับ ลูกอีกฝั่งหนึ่ง ก็ดูแล้วก็ คือ เราไม่ได้งกนะ แต่ว่า มันสิทธิ์ที่เราต้องทำอ่ะเราก็ต้องทำถูกไหม คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะ ป้านั่งคุยไปด้วยแกะกระเทียมไปด้วยนะเนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อย ป้าจ่ายค่าทนายก็ หย่อนหมื่นเดียวนะ งวดแรกป้าจ่าย 6,000 โครน ค่าทนายนะ แล้วหลังจากนั้นก็ ต้องเอา เอกสารไปเซ็นที่เมืองไทยอะ <coughs> เอกสารการันตีลูกว่ายังมี อุ๊ย คือลูกเราจริงๆอะต้องไปให้ Notary Public มั้ง ทำเรื่องเซ็นให้ เซ็นเอกสารที่นู่นอีกก็ 3,000 บาท แล้วก็กลับมายื่นที่นี่อีก งวดล่าสุดเนี่ย ก่อนที่ป้าจะได้เอกสารตัวจริงมาเนี่ย จ่ายไปอีก 3,200 โครน ก็ขาดอยู่หน่อยหนึ่งจะถึง 10,000 โครน แต่ก็โอเคแหละ เพราะว่าเพื่อความสบายใจของเรา ถ้าเอามาใช้มันก็หมดไปเฉยๆกับเราใช่ไหมล่ะ แทนที่เราจะเก็บไว้ให้ลูกเรามันก็ไม่ได้ เราก็ต้องทำอย่างเงี้ย ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ คลิปมันยาวไปนะเนี่ย เยอะมาก เอ้ย ยาวมากเลยนะ เกือบ 4 นาทีจะมีคนดูไหม ก็บอกเพื่อนๆไว้เพื่อเป็นเขาเรียกอะไรแนวทาง เพราะเราก็รู้อยู่ว่าพวกเมียฝรั่งทั้งหลายอะเยอะแยะเลยนะที่ <coughs> เพียงแต่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง คือแบบว่ามีสมบัติเก่าขายสมบัติที่บ้านนอกมาเงินเข้ากระเป๋าผัวหรือว่ามาใช้ร่วมกันเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ไง บางทีมันก็ไม่ใช่ไง เราก็ต้องมีวิธีการของเราว่าทำยังไงมันจะต้องเหลือถึงลูกเรา แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะสวัสดีจ้า